ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ ระหว่างเส้นทางจากเชียงใหม่ไปเชียงรายครับ กับโครงการ Chill Out Thailand 2พอจะนึกออกไหมเอ่ยตรงนี้
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล
น้ำพุร้อนนะครับ
จากเหนือก็มีภูเขามากมาย
เป็นจุดพัก
ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่
ระหว่างทางนะครับเนี่ย คนจะนิยมแวะมาพัก ตรงนี้กัน
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
ทั้งพักรถแล้วก็พักคน ตรงนั้นก็
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
ต้มไข่
ภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปก่อนเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยก่อนไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับ
โอ้โห กระเช้าเท่าไหร่ครับ
กระเช้าละ 20 บาทใช้
เมืองไทย
กระเช้า
เวลา3 นาที
3 นาทีเอง
ไข่นกกระทา3 นาที
โอ้โหไข่นกกระทา
ถ้าเป็นไข่ไก่นี่ประมาณ5 นาที
อ๋อเนี่ยครับ20 บาท ได้กินไข่น้ำแร่ไอ้ย่อ
3 นาทีครับ3 นาที
เจ๋งเลย อ๋อเอ้า ลืมสังเกตนะครับ ตรงนี้มันมี ต้มหน่อไม้ โอ้หน่อไม้ก็มี สุกแล้วมั้งเนาะ อีกแป๊บนึงเนี่ย อ๋อ มาแล้วไข่20 บาท นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่แวะมา โอ้โห ต้มไข่อันนี้ก็คือไข่ที่เรายกขึ้นมาจากบ่อเมื่อกี้นี่ครับ3 นาทีเป็นไข่นกกระทา โอ้ร้อนครับร้อนร้อน เดี๋ยวเราปอก ปอกปอกปอกโอ้ไปแล้วไปแล้ว เอาครับ ในที่สุด เราก็จะได้ไข่ออกมาโอ้ร้อนร้อน โอ้สุกสุก มันจะไม่เละนะครับไม่เหนียวไม่เหลว เดี๋ยวปล่อยกล้องก่อน <laughs> นี่ครับปอกให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับพอดี มีมือเดียวปอกยากมันสุกถึงไข่แดง ภายในเวลาแค่3 นาทีสำหรับไข่นกกระทา เดี๋ยวจะกินแล้วครับ